นี่นะคะเพื่อนๆ จะมีให้ ที่ให้เราจอดจักรยานเนาะ นี่ นี่เนาะ เดี๋ยวนิงก็จะล็อกนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยไปกัน นี่นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศโดยรอบ นี่เนาะ นี่ นี่คือโบสถ์เมืองกอตกานะคะเพื่อนๆ นี่ นี่เนาะ โบสถ์ก็จะสูงนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ข้างในงามงามเด้อพี่น้อง นิงไม่ได้เข้าไปดูเลยว่าเขาเปิดกี่โมง เนาะ เดี๋ยวพาเดินชมรอบโบสถ์ เนี่ย <coughs> พาเดินชมรอบโบสถ์นะคะเพื่อนๆ นี่เขาบอกว่าลมลื่นลมลื่นเด้อพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมาก แบบว่า แบบว่าอากาศดีนะคะเพื่อนๆ มันไม่หนาวเนาะ คือมันร้อนอ่ะ นี่นะ เป็นวันที่อากาศดีๆ มันหน่อยมือเด้อพี่น้อง มันสิอากาศดีจังสิ ขอบอก อากาศดีไม่ได้มีทุกวันนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ เบิ่งจ้ะ เนาะ สวยร่มรื่น เดี๋ยวนี้จะพาไปเดินมาจากนู้น นี่จ้ะ นี่จ้า สวยๆนะคะเพื่อนๆนี่ นี่เนาะ สดชื่นนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็จะสดชื่นมากนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นด้านข้างเนาะ สวย นี่เนาะ เขาก็จะมีที่ ให้จอดจักรยานนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นที่ให้ล็อกจักรยานเนาะ นี่ที่จอดจักรยาน นี่จ้ะ จักรยานมันก็จะไปได้อิสระเนาะ มันจะอิสระ อยากจอดตรงไหนเราก็จอดเนาะ นี่ นิ้งนะชอบ ชอบปั่นจักรยาน เพราะว่ามันจอดถ่ายรูปได้ทุกที่เนาะ มันจอด ขับรถยนต์น่ะ เจออะไรสวยๆก็โอ้ย จะจอดทีหาที่จอดก็ไม่ได้ จักรยานนี่ง่ายมาก จอดได้ทุกที่ นี่เนาะ บ้านเมืองเขาก็จะประมาณนี้เนาะ มันน่าอยู่นะคะเพื่อนๆนี่เนาะ จักรยานคู่ใจหนิง ถ่ายรูปให้สักหน่อยสินี่นะคะเพื่อนๆหนิงก็อยู่ไอ้นี่นะคะ อยู่ตรงโบสถ์เนาะเพื่อนๆเนาะนี่ นู่นโบสถ์อยู่ข้างใน เดี๋ยวหนิงพาไปชมโบสถ์นะคะเพื่อนๆ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ร่มรื่นมาก นี่เนาะ มื้อนี้อากาศดีแฮง นู่นจากทางโน้นก็จะเป็นรถเมล์รถอะไรวิ่งเนาะ รถเมล์มีคนอยู่สามคน นี่เนาะ ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งเนาะเพื่อนๆนี่ นี่คือด้านหลังเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะ พาชมอีกรอบอีก ด้านหนึ่ง เบิ่งพี่น้องเขาอันนี้เนาะ มันร่มรื่น นี่มือนี้แหละเด้ออากาศดี อากาศร้อน อุณหภูมิ สูง ทุกมือนะ ขนาดปั่นจักรยานยังต้องใส่เสื้อแขนยาวเนาะ วันนี้ไม่ต้องเลยชิวๆชิวมาก นี่นะคะเพื่อนๆ Ning ก็ อยู่โบสถ์นะคะเพื่อนๆนี่ นี่ก็คือโบสถ์นะคะ